กรรมดีๆร่วมกันที่วัด หาบรรยากาศอย่างนี้ก็ได้ยากนะครับ นะครับก็มีผู้ที่มาร่วมบริจาคนะครับ ต่อไปนี้ก็จะงด นะครับก็จะอ่านเป็นสุดท้ายมั้งผู้มาบริจาคนะครับนอกนั้นก็บริจาคไปตามศรัทธาได้เลยนะครับเพราะเชื่อว่าช่วงที่จัดระเบียบแล้ว เราจะงดประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับ เงินบริจาคนะครับ แม่จันฟองแม่จันทอง20 บาท นางอาพรโพธิงาม20 บาท แม่ปานกาลง20 บาทนะครับ แม่วงสง่าผิวงาม บ้านสูงเนินนิคม100 บาท แม่วันวิสาชาติคำนิ100 บาท เด็กหญิง ภักจิราชาติคำนิ100 บาทนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับที่ท่านได้เสียสละจตุปัจจัย ถวายกัณฑ์เทศน์ ในคราวครั้งนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ พระสงฆ์ทุกวันนี้ท่านเดินทางก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่ายานพาหนะผู้ดูแลผู้ติดตามต่างๆนะที่ต้องคอยอุปถัมภ์อุปถากก็เป็นเรื่องธรรมดาของยุคใหม่นะครับ ยุคโลกาภิวัตน์ เราใช้สิ่งแลกเปลี่ยนที่สำคัญก็คือปัจจัยนะครับ ในสมัยก่อนนั้นเราแค่เอาวัตถุแลกวัตถุก็ได้นะครับแต่สมัยนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยสามารถแลกปัจจัยสี่ต่างๆได้อย่างสะดวกแล้วก็ อำนวยความสะดวกนะครับได้ดีขึ้นนะครับ มานะครับคุณยายครับ ไปทางโน้นเลยครับ ขยับไปเลยครับครับมานั่งตรงนี้นะครับ ตอนนี้คุณยายนะครับที่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ
อืม
บองหันนี่เพิ่นว่ามันเป็นมุมอับ
มาเอารถทางเหรอ
ไข่ยับมาทั้งนี้ชีวิตสิก้าวหน้า
เอ้ ย อืม
ยายทั้งฝุ่นมากเลยขาวที่ใส่เสื้อขาวน่ะมาเลย
ไม่มีอะไร อืม
มาเลยครับมาทางนี้ให้เต็มเลย ถ้าเฮาเฮ็ดเฮียนอยู่หม่องมุมอับมันว่าโอ้ยมัน
โอ้
บ่สว่างถ้ามาอยู่นี่นี่เป็นมงคลเพิ่นว่า <laughs> เอาอย่าไปขยับครับ ถ้าขยับแล้วจะไม่ตรงนะครับ เก้าอี้ห้ามขยับในคุณยายครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จัดไว้ตรงดิ้ง เวลาถ่ายรูปนี่สวยงามเป็นระเบียบแล้ว แต่ไม่ใช่มาตูดไปตูดมาโอ้ย ให้บอกอยากแต่เล็กน้อยอนุบาลเนี้ยยายเลย <laughs> เด็กน้อยอนุบาลนี่คันว่าไอ้นางนี่ตูดรวดได้ยังไงคันบ่ตูดไปข้างหน้ากับตูดไปข้างหลัง คันบ่ไปซ้ายกับไปขวา
ไม่เอาแล้วทำไม่เอาแล้ว
ต้องบอกตลอด แต่ว่าคุณยายนี่คือสิบ่เป็นแนวนั้นหรอกเนาะ เอาคุณยายมานั่งแถวนี้ให้เต็มนะครับ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ ร้อนกายอยู่ได้แต่ถ้าร้อนใจมันอยู่ยากนะ แสงอาทิตย์นี่เราห้ามมันไม่ได้หรอกห้ามมันไม่ให้ร้อนนี่ไม่ได้แต่ห้ามใจเรานี่ห้ามได้นะครับ ถ้าร้อนกายก็พอทนได้แต่ถ้าร้อนใจนี่โอ้ยอยู่ในห้องแอร์ก็ยังร้อนเลยใหญ่เอ้ยมันห่อน ใจมันห่อนมันบ่เป็นตาอยู่ ครับ คุณยายที่นั่งเก้าอี้อยู่ด้านข้างครับ ข้างถนนน่ะเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังข้างถนนก็บ่ดีทอเฮ็ดอยู่เฮียนดอกนะ <laughs> ยับมาตินนี่ครับ เพิ่นสิแจกอันเพิ่นสิมีแนวแจกได้ย้ายกันมานั่งในเต็นท์คันผู้ใดอยู่นอกเต็นท์นี่บ่ได้เลยบ่ได้ ได้แต่ใจไปซื่อๆ